อิเมหิ อัตถิหิ ตมะคะปุคลัง เทวาติเทวัง นรธรรมสารถิง สมันตะจักขุง สตะปุญญลักขณัง ปาเนหิพุทธังสรณังคโตสมิ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเหล่าเทพ ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า ผู้มีพระสมันตะจักษุ ผู้มีบุญญลักษณะตั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยกระดูกและลมหายใจทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสัตว์ธรรมิกทุกท่าน เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะ วันนี้อาตมาก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพระนิพพานโยมพระนิพพาน โยมรู้จักพระนิพพานไหม รู้จักพระนิพพานไหม อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่อินเดียเหรออ๋อยังอยู่ที่อินเดียนะ อย่างนี้ต้องฟังแล้วจะมาพูดแล้ว <laughs> เวลาเราทำบุญนะ ยกขันข้าว นะเพื่อจะใส่บาตรบางทีก็มีคำอธิษฐานนะ ขอให้จิตผ่องแผ้วใช่ไหม ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ บรรลุถึงพระนิพพาน นะได้ยินคำนี้นะในอนาคตการอันใกล้ด้วยเถิดนะเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆขอให้บรรลุถึงพระนิพพานนะ นะ นะ เนี่ยจำแม่นจัง <laughs> จำแม่น ก็ชอบคำนี้นะ ที่แท้แล้วเนี่ยที่เราเปล่งคำพูดนี้ขึ้นมาเนี่ย เราปรารถนาขอให้บุญที่เราทำสั่งสมไว้ทุกวันทุกวันเนี่ย ขอให้วันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ขอให้เราบรรลุพระนิพพานใช่ไหม ความหมายเราคือว่าทำทุกวันแล้วขอให้สักวันหนึ่งอ่ะเราบรรลุพระนิพพาน ความหมายตรงที่คำว่าบรรลุพระนิพพานก็คือ เกิด จิตดวงที่ คือไปถึงพระนิพพานอยู่ เกิดจิตที่ไปถึงพระนิพพานคำว่าไปถึงพระนิพพานในนี้หมายถึง ไปรู้พระนิพพานนะโยม เราบอกว่าขอให้บรรลุถึงพระนิพพานคือให้จิตของเราไปรู้พระนิพพานอยู่ นะ ให้จิตดวงนั้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ จิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์คือจิตดวงไหนโยมจะลงใจ มีนิพพานเป็นอารมณ์ เอาโหเก่งจริงๆเลยมรรคจิตกับ ผลจิต คือ เราหวังว่าในอนาคตข้างหน้าให้เราบรรลุมรรคผลนั่นเอง คำว่าบรรลุพระนิพพานคือขอให้จิตของเราอ่ะ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ และจิตเหล่านั้นก็คือจิตที่พร้อมจะหลุดพ้นก็คือโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิต สกทาคามิมรรคจิตสกทาคามิผลจิตอนาคามิมรรคจิต อนาคามิผลจิตแล้วก็อรหัตตมรรคจิตอรหัตตผลจิตมีอยู่8ดวง ที่เราหวัง นะแต่ถามว่าจิตดวงอื่นรู้พระนิพพานได้ไหม ได้นะ แต่ได้ไม่เท่ากันแต่8ดวงเนี่ยรู้แล้วมีอานุภาพสูงสุดกำจัดกิเลสได้ ความหวังของเราก็คือขอให้สักวันหนึ่งเราได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลนั่นเองอะ แต่มันก็ต้องบรรลุไปทีละลำดับนะจะกระโดดไปเป็นพระอรหันต์เลยไม่ได้นะต้องเป็นพระโสดาบันก่อน นะ ก็คือเราอธิษฐานให้ นะให้กุศลที่เราทำมายาวนานเนี่ย มีโอกาสเกิดจิตที่ รู้พระนิพพานเป็นอารมณ์ นะ ก็คือได้แก่โลกุตตรจิตนะโลกุตตรจิตเหล่านั้นนั่นเองให้ ดวงใดดวงหนึ่งนะตั้งแต่ดวงแรกเลยนะโสดาปัตติมรรคจิตเนี่ยเกิดในจิตสันดานของเราแล้วเราได้มีโอกาสบรรลุคุณธรรมนะ แล้วก็ทำลายกิเลสนะกำจัดกิเลสถ้า ถึงอรหัตตมรรคจิตแล้วก็ทำลายได้หมดเลยเป็นสมุจเฉทประหารนะ ทำให้กิเลสที่ เราละไปแล้วเนี่ยไม่อาจจะกลับมาเกิดในจิตสันดานของเราได้อีก นะ อันนี้คือความเข้าใจที่ถูกต้องนะ คำว่าบรรลุพระนิพพานคืออย่างนี้นะ นี่อย่างนี้วันนี้ฟังเข้าใจแล้วนะ แล้วก็ บางท่านเข้าใจว่านิพพานเป็นบุรีบุรีบุรีแปลว่าอะไร แปลว่าเมืองเป็นเมืองนะเป็นเมืองพระนิพพาน บางคนเข้าใจว่าบุรีพระนิพพานเป็นเมือง เป็นดินแดน เป็นดินแดนเลยนะ เป็นเมืองแก้วมีไหมเคยได้ยินนะเป็นเมืองแก้ว ดูเป็นเมืองที่ดีมากเลยนะเป็นเมืองแก้วนะ ในที่นี้จริงๆเป็นการใช้ภาษาโยม กล่าวให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา ถ้าเราพูดถึงพระนิพพานเป็นนามธรรมเนี่ย มันไม่เห็นภาพ บางทีภาษาที่เราใช้ทำให้มันเกิดเป็นภาพขึ้นมา แต่มันเป็นเทคนิคทางภาษานะโยม ในภาษาไทยเราก็มีแบบนี้นะ ใช้คำพูดให้มันเป็นมโนภาพขึ้นมาบาลีก็มีโยม ของที่ไม่มีจริงทำให้เหมือนมีจริงก็มีนะ อย่างเงี้ยก็เป็นเทคนิคในการเขียนภาษาเพราะฉะนั้นเราก็อย่า ไปตีความเป็นตามตัวหนังสือเป๊ะๆไปเข้าใจว่ามันเป็นดินแดนนะไม่ถูกนะ มันไม่ใช่เป็นภพภูมิ มันไม่ได้เป็นภพภูมิไม่ได้เป็นเมือง นะไม่ได้เป็นแดนใดๆทั้งนั้นนะ แต่พระนิพพานเนี่ย เป็นนามธรรมโยม นามธรรม เข้าใจคำว่านามธรรมไหม มันไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้ มันเป็นอาการ เหมือนกรณีความโกรธอย่างเงี้ย เราเห็นความโกรธได้ไหมโยม เราเห็นผ่านอาการของหน้าตาใช่ไหมแต่ตัวความโกรธจริงๆเราไม่ได้สัมผัส เราไปเห็นผ่านคนที่มีความโกรธอีกทีหนึ่ง นะ พวกนี้เป็นนามธรรมนะ และเวลาบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ ปฏิบัติดีนะ ปฏิบัติดีอยู่ในกามสุคติภูมิก็ดีเป็นมนุษย์เป็นเทวดานะ ในคราวที่ มีบรรลุมรรคผลนิพพานก็จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ในภูมินั้นๆนั่นแหละ ก็อยู่ในกามสุคติภูมิก็เห็นพระนิพพานในกามสุคติภูมิ แต่ถ้าผู้บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีเป็นพระพรหม เนี่ยอยู่ใน พรหมโลกเป็นรูปพรหมนะเมื่อท่านปฏิบัติดี ท่านก็จะมีนิพพานเป็นอารมณ์ ตอนที่ท่านอยู่ในพรหมโลกนั่นแหละ เหมือนกันถ้าท่านเป็นอรูปพรหมเป็นพรหมที่ไม่มีรูป ท่านปฏิบัติดี ท่านก็มีนิพพานเป็นอารมณ์อยู่ในอรูปพรหม ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิไหนก็ปรารภ พระนิพพานได้หมดเลย เพราะเขาเป็นนามธรรม นะเป็นนามธรรมอยู่ที่ภูมิไหนปฏิบัติถูกต้องบารมีถึงก็จะบรรลุได้เช่นเดียวกันนะแสดงว่าเขาไม่มีสถานที่แน่นอนนะโยม ไม่มีสถานที่แน่นอนอยู่ภูมิไหนก็ปรารภได้ นะปรารภได้นะ แต่พระนิพพานเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นนามธรรมที่เข้าถึงยากที่สุดเลยโยม ถ้าเรามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ป่านนี้เราคงไม่มาเกิดอยู่อย่างนี้นะ แสดงว่ามันเป็นนามธรรมที่ ตลอดสังสารวัฏเนี่ยเรายังไม่ได้สัมผัสมันเลยอ่ะ นะ แต่ทุกอย่างเนี่ยเราสัมผัสมาหมดเลยนะ เรามีอารมณ์เป็น สภาวะธรรมต่างๆบัญญัติบ้างอะไรบ้างเรารู้มาหมดแล้ว แต่นิพพานเป็นอะไรที่เราไม่เคยมีโอกาสรู้สักที อยากรู้ไหมโยมจะลุงใจอยากบรรลุหรือยัง <laughs> อยากบรรลุหรือยังโยมมันอยากรู้ยังโยมบัวอยากบรรลุไหม อันนี้ เป็นอะไรที่ยากที่สุดเลยนะที่จะมีสิ่งนี้เป็นอารมณ์ได้นะ การจะมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ต้องอาศัยปัญญาโยม ต้องสั่งสม ปัญญาบารมีนะ สั่งสมอัธยาศัยในการทำกุศลอย่างต่อเนื่อง นะ แล้วก็ดำเนินไปตามปฏิปทาที่ถูกต้องเหมาะสม นะแต่ถ้าบุคคลนั้น ไม่ได้ดำเนินไปตามปฏิปทาที่ถูกต้องเนี่ย พระนิพพานจะห่างไกลสำหรับบุคคล คนนั้นมากเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยปฏิปทาต้องถูก ต้องมาตามทิศทางที่ถูกก่อน แต่แม้จะปฏิบัติตามปฏิปทาที่ถูกแต่ว่าบารมีมันยังไม่ถึงรอบ ยังไม่พอ บุคคลคนนั้นก็ยังไม่มีโอกาสจะเห็นพระนิพพานได้ นะ เพราะฉะนั้น เส้นทางการปฏิบัติ ความเข้าใจในการปฏิบัติเนี่ย ที่ถูกเท่านั้นถึงจะมีโอกาสบรรลุพระนิพพาน ก็จะมีแต่พระนิพพานในพระพุทธศาสนา ในศาสนาของเราเนี่ยไม่ได้เน้นว่าเราทำความดีแล้วจะต้องไปเกิดในสุคติ เสวยสุข ในศาสนาของเราไม่ได้เน้นแบบนี้นะโยม เน้นว่าให้เรา กำจัดกิเลส เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเกิดอีก แต่ในคราวที่เราทำความดี เรากำจัดกิเลสก็จริงแต่ผลของความดีก็ทำให้เราเกิดอยู่ในสุคติภูมิ แต่เป้าหมายจริงๆก็คือกำจัดกิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเป็นผู้ที่ หมดจดจากกิเลสโดยสมบูรณ์แล้วก็ออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ มีแต่ในศาสนาพุทธเราเท่านั้นที่สอนอย่างนี้ แต่ศาสนาอื่นไม่ได้สอน ถึงขนาดว่ากำจัดกิเลสจนหมดเลย นะเพราะฉะนั้นความดีในศาสนาพุทธเนี่ยถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเราก็ต้องปฏิบัติในคำสอนของศาสนาพุทธอย่างเดียวอะ เพราะว่าอันนี้เป็นเส้นทางโดยตรงเลยนะ บุคคล เนี่ยท่านใคร่ครวญอย่างนี้โยมก่อนที่จะคิดถึงพระนิพพานเนี่ยท่านจะคิดอย่างนี้ว่า อย่างเราเนี่ย เรามีอารมณ์เป็น สภาวะธรรมต่างๆ ทั้งหมดตัวเราอย่างเงี้ยโยมเข้าใจไหมตัวเราก็แม้กระทั่งตัวเราบุคเพื่อนๆเราหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยนะ ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย อย่างตัวเรานี่เกิดจากกรรมนะ เรามาเกิดนี่ก็เรื่องของกรรมแล้วก็มีเรื่องของ จิตอุตุอาหารมีปัจจัยเหล่านี้ ทำให้เกิดขึ้นอยู่ นะ รอบตัวเราหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยเขามีศัพท์เฉพาะคำหนึ่งว่าสังคตธรรม ธรรมที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง อย่างเราท่านทั้งหลายก็จะมีอารมณ์เป็นสังคตธรรมอยู่ ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสังคตะหมด นะ แล้วก็มีอารมณ์เป็นบัญญัติก็มี คำพูดอะไรต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ อยู่เป็นอารมณ์ของเราอยู่ ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้พอเป็นอารมณ์ของเราเนี่ย เราก็มีกิเลสเกิดเพราะอาศัยสิ่งเหล่านี้ได้ นะ มันก็มีธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง ที่ไม่ใช่เป็นแบบนี้ ก็คือพระนิพพานโยมพระนิพพานเนี่ยเป็นอสังขตธรรม ไม่ได้เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง เรามีสังขตธรรมเป็นอารมณ์มา นานมากมายนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็มีกิเลสตลอดแต่ไม่เคยมีสักครั้งที่เราได้มี อสังขตธรรมก็คือพระนิพพานเป็นอารมณ์ นะเพราะฉะนั้นในคราวที่เรามีอสังขตธรรมเป็นอารมณ์เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ย กำจัดกิเลสออกจากจิตใจเราได้ เพราะว่าพื้นฐานของตัวอารมณ์มันแตกต่างกัน นะ เพราะอาศัยความเข้าใจเช่นเนี้ยเราก็เลยพยายามที่จะปฏิบัติเพื่อให้มีนิพพานเป็นอารมณ์นะ ตัวพระนิพพานเนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่ไม่ได้เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยไม่ได้เกิดจากกรรม ไม่ได้เกิดจากจิต ไม่ได้เกิดจากอุตุแล้วก็ไม่ได้เกิดจากอาหารนะ แต่ตรงกันข้าม สภาวะธรรมอื่นๆทั้งหมดนะอย่างตัวเราเองอัตภาพร่างกายของเราเองนี่ก็เป็นพวกรูปนะ แล้วก็มีเรื่องของนามธรรมประกอบด้วยตัวเราก็เป็นขันธ์ห้านั่นเอง พวกนี้เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งหมดเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความยึดติดอยู่แล้วก็จะเป็นเรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้า ทั้งหมดเนี่ยล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นสังขตธรรมนะ เพราะความที่เราเป็นสังขตธรรมเนี่ยแหละเราก็เลยมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนะเรามีการเกิดการตาย แต่สำหรับพระนิพพานที่ไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัย นะ ไม่มีการตายอยู่ ไม่มีสภาวะที่เคลื่อน ไม่มีสภาวะที่มีการดับสูญ นะพระนิพพานเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีทั้งเกิด ไม่มีทั้งดับเลย เพราะความที่ไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยจึงไม่มีการเกิดด้วย แล้วก็ไม่มีการดับด้วยมีอยู่ตลอด ไม่ว่าเราจะอยู่ในภพภูมิใดถ้าเราปฏิบัติถูก ก็สามารถมาเป็นอารมณ์ให้กับเราได้ เขาเป็นสภาวะธรรมที่ไม่มีการเกิดการดับนะ เมื่อไม่มีการเกิดการดับ ไม่ได้เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งสภาวะที่ถูกบีบคั้นโดยเหตุปัจจัยก็จะไม่มีด้วย ทุกขลักษณะก็จะไม่เกิดกับพระนิพพานเพราะว่าไม่ได้มีปัจจัย เกี่ยวข้อง อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องเราก็เลยมีทุกขลักษณะ นะมีความไม่เที่ยงปรากฏแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้ในสภาวะเดิมเราก็ต้องมีจะเปลี่ยนอัตภาพเป็นแก่บ้างอะไรบ้างนะแล้วก็ เจ็บแล้วก็ตายแต่เมื่อพระนิพพานไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัย นะนอกจากจะเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่มีทุกขลักษณะก็เลยมี อาการที่เรียกว่าเป็นสุข พระนิพพานเที่ยงแล้วก็เป็นสุขนะ พระนิพพานมีความสงบเป็นลักษณะโยม มีใครเคยบรรยายให้ฟังไหมนิพพานสงบเย็น อะไรคุณไหมสงบเย็น นะอย่าคุณแล้วนะสงบเย็นฟังบ่อยนะสงบเย็น เรียกว่ามีอาการของความสงบ นะ มีความสงบเป็นลักษณะ มีการไม่เคลื่อน เป็นรถหรือเป็นหน้าที่ ตัวพระนิพพานเนี่ยมีการ ไม่เคลื่อนก็คือไม่แตกดับไปนะส่วน อาการปรากฏ ต่างจากรถนิดนึง สิ่งที่ปรากฏให้ สิ่งอื่นเห็นจะเรียกว่าผลปรากฏ ผลปรากฏของเขาก็คือมีความไม่มีนิมิต เป็น อาการปรากฏอยู่ ความไม่มีนิมิตความไม่มีนิมิตหมายความว่ายังไงไม่มีการเกิดขึ้นแห่งนามรูปในพระนิพพานเป็นผลปรากฏ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสาวกเมื่อท่านปรินิพพานแล้วท่านจะไป อยู่แดนนิพพานเคยได้ยินตรงนี้ไหม บางคนเชื่อแบบนี้นะว่าพระนิพพานเป็นแดน บุคคลใดก็แล้วแต่ที่บรรลุ จะเข้าไปอยู่ในพระนิพพาน จะเรียกว่าอายตนะนิพพาน นะเป็นแดนนะแต่ถ้าเราดูความหมายตรงนี้จะรู้ได้เลยว่า พระนิพพานไม่มีทางที่ สังขารทั้งหลายหรือสัตว์ทั้งหลายจะไปเกิดได้เพราะอะไรเพราะเขามี อาการปรากฏ มีผลปรากฏคือ ความไม่มีนิมิตความไม่มีสังขารน่ะ ความไม่มีการเกิดขึ้นแห่งนามรูป อาการปรากฏของเขาคือไม่มีนามรูปใดไปปรากฏอยู่ในพระนิพพานได้ อาศัยความรู้ตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าที่ความเข้าใจที่ว่าจะมีสัตว์ไปเกิดนะมันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะอาการปรากฏของพระนิพพานจะเสียทันทีเลยถ้ามีสัตว์ใดไปปรากฏได้ นะเพราะว่ามันเป็น ลักษณะ สมบูรณ์แบบของพระนิพพานเลยว่าจะไม่มีนามรูปใดไปปรากฏ นะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีความเชื่อว่าพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกต่างๆเนี่ยท่านจะไปอยู่แดนนิพพานเนี่ยก็จะไม่ถูกต้องแล้วนะไม่ถูกต้องเลยเพราะมันจะไปค้านกับ นะลักษณะสำคัญของพระนิพพานข้อนี้เลย นะ นอกจากนั้นแล้วพระนิพพานเนี่ยไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเหตุใกล้ของพระนิพพานมีไหมก็ต้องตอบว่า ไม่มีนะพระนิพพานไม่มีเหตุใกล้นะ แล้วเวลา จิตที่เป็นพวกมรรคจิตเนี่ย มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย ในขณะนั้นน่ะ ตัวมรรคจิต ก็มีการ กำลังละกิเลสอยู่โยม จิตของมรรคจิตที่ทำกิจในการประหารกิเลสเนี่ยนะ ขณะที่กำลังประหารกิเลสเนี่ย ท่านกล่าวว่าเป็นการที่กำลังข้ามขึ้นจาก โลกโยม ข้ามขึ้นจากโลกนะโลกในที่นี้ก็คือ ขันธ์อุปาทานขันธ์ห้า นะ ขณะที่จิตทำลายกิเลสกำลังทำลายกิเลสอยู่ชื่อว่ากำลังข้ามขึ้นจากอุปาทานขันธ์ห้า นะ ในคราวที่ สำเร็จกิจของมรรคแล้วทำลายกิเลสสิ้นแล้วนะ ผลจิตก็เกิดขึ้น ผลจิตเนี่ยเป็นจิตที่ ข้ามขึ้นจากโลกคืออุปาทานขันธ์ห้าเรียบร้อยแล้ว นะสำเร็จแล้วข้ามขึ้นแล้วจากโลกคืออุปาทานขันธ์ห้าก็คือทำลายกิเลสหมดแล้ว นะ ในขณะที่ จิตนะ มรรคจิตเกิดในขณะนั้นนะมีกิเลสเกิดด้วยไหมโยม มีกิเลสเกิดไหม ไม่มีเพราะมันเป็นกุศลที่มีกำลังมากเลยนะ อย่าว่าแต่มรรคจิตเลยนะแม้กระทั่งกุศลจิตขั้นทานขั้นศีลก็เหมือนกัน ในขณะที่กำลังเกิดนะ ก็ไม่มีอกุศลเจตสิกไม่มีความไม่ดีอะไรต่างๆเกิดขึ้นในจิตนะ มีแต่กุศลทั้งนั้นเลยแต่ว่าบางครั้งบางคราวที่เรารู้สึกว่ามีอกุศลแทรกเนี่ย มันคนละขณะกัน คนละขณะกันนะขณะที่เป็นกุศลก็อย่างหนึ่งขณะที่เป็นอกุศลก็อีกอย่างหนึ่ง นะ มรรคจิตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีอกุศล เจตสิกอยู่ในนั้น ไม่มีกิเลสในขณะนั้น อ้าวแล้วจริงๆแล้วมันทำลายกิเลสยังไงอะโยม ใช่ไหมมรรคมันทำลายกิเลสนะ เราบอกว่าทำลายกิเลสใช่ไหมประหารกิเลสแบบเด็ดขาด แล้วประหารยังไงล่ะ นะ จริงๆแล้ว เคยมีคนถามว่า ตัวมรรคเนี่ยมันทำลายกิเลสในปัจจุบันใช่ไหม ทำลายกิเลสในอดีตใช่ไหมหรือทำลายกิเลสในอนาคต นะ จริงๆแล้ว ในปัจจุบันเนี่ยในขณะที่มรรคเกิดกิเลสมันเกิดไม่ได้การทำลายกิเลสในปัจจุบันก็จึงเกิดไม่ได้แน่นอนเพราะมันไม่มีกิเลสเกิดในขณะนั้น นะแล้วในอดีตล่ะโยม อดีตเนี่ยทำลายได้ไหม อดีตเนี่ยกิเลสมันจบไปแล้ว จิตมันเกิดเป็นขณะขณะ พอจิตดับกิเลสตรงนั้นก็ดับไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามรรคจิตไปทำลายสิ่งที่ดับไปแล้วได้ไหม ไม่ได้นะ แล้วกิเลสที่จะเกิดในอนาคตล่ะ ยังไม่เกิดเลยใช่ไหมก็ยังไง ทำลายไม่ได้เหมือนกัน แล้วตกลง ทำลายหรือเปล่า จริงๆประหารกิเลส แต่ไม่ใช่กิเลสในปัจจุบันอดีตอนาคต แต่เป็นการทำลายเหตุปัจจัยที่ทำให้กิเลสเกิดอีกทีหนึ่งโยม ทำลายเหตุปัจจัยที่ทำให้กิเลสเกิด หลังจากก่อนหน้านี้ มีกุศลเกิดขึ้นมากมาย แต่กุศลเหล่านั้นไม่สามารถทำลายกิเลสแบบเด็ดขาดได้ มันไม่สามารถทำลายกิเลสที่ละเอียดพวกอนุสัยกิเลสได้ ในคราวที่มันได้เหตุปัจจัยกิเลสมันก็เกิดขึ้นอีก นะ แต่ว่าคราวใดที่มรรคจิตเกิดไม่เหมือนกัน มรรคจิตที่มีนิพพานซึ่งเป็นอสังขตธรรมเป็นอารมณ์ ในคราวนั้นกิเลสมัน ไม่ได้ถูกกำจัดในปัจจุบันอดีตอนาคตแต่ว่ากำจัดเหตุปัจจัยที่จะทำให้กิเลสเกิดหลังจากที่มรรคจิตเกิดแล้ว กิเลสไม่มีโอกาสจะเกิดในจิตของบุคคลคนนั้นอีกต่อไป เพราะว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้กิเลสเกิดนั้นหมดไป เราอย่าไปคิดว่าการทำลายกิเลสเนี่ยต้องกิเลสเกิดต่อหน้า แล้วก็ทำลายเดี๋ยวนั้นนะ ความหมายคือแค่การไม่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นการทำลายกิเลสละ การไม่เกิดขึ้นแห่งกิเลสเนี่ยก็คือการทำลายกิเลส ไม่ว่าจะเป็นกุศลขั้นไหนก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน นะก็คือไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเกิดแต่สำหรับมรรคจิตเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเกิดอีกเด็ดขาด กิเลส ที่เคยเกิดขึ้นมาได้ เมื่อได้เหตุปัจจัยมันก็จะไม่มีโอกาสเกิดอีกต่อไปนะ เพราะฉะนั้นการที่เรามี นิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย เป็นความพิเศษของตัวอารมณ์นะ เป็นความพิเศษของตัวอารมณ์ที่พิเศษมากเลยที่เมื่อไหร่ที่ได้อารมณ์ อันนี้มาเป็น สิ่งที่เราจิตที่เรารู้เนี่ยรู้อารมณ์นี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีอำนาจมากเลยในการที่จะทำลายกิเลสได้ เพราะฉะนั้นก็ การทำกุศลของเราอย่างต่อเนื่องอ่ะก็จะเป็นเหตุทำให้กุศลของเรามีกำลังเพิ่มขึ้น เราปฏิบัติปฏิปทาที่ถูก เราสะสมกุศลอย่างต่อเนื่องมีบารมีเกิดขึ้นท้ายที่สุดเราก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้นะอันนี้ก็อนุโมทนา ในบุญกุศลของญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ทำกุศลอยู่ อาตมาก็นะก็อนุโมทนาก็ขอให้บุญกุศลที่ ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมอยู่เป็นประจำอยู่ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อการได้พระนิพพานเป็นอารมณ์นะเพื่อการตัดกิเลสโดยสมุจเฉทประหารนะเพื่อประสบความสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอโอกาสเพื่อกล่าวแบ่งบุญให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะให้ญาติโยมทุกท่านได้แบ่งบุญให้กับสรรพสัตว์ และก็ญาติพี่น้องนะ อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย และขอโทษครับและขอแบ่งบุญนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุ เขาครับนิมนต์พระภิกษุทุกรูปเพื่อให้พรญาติโยมเป็นภาษาบาลีแปลครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ